ก็มอบหมายมา ไว้ในพระธาตุเกตุมดี แต่ถ้าว่า ก่อนที่จะมานั้น ก็จะมีเครื่องต่อรอง ว่าจะต้องทำพระอบ ให้เหมาะสมและดีกว่าที่มีอยู่ จึงจะมอบหมายมาให้ เพราะว่าเดิมประดิษฐานอยู่ในพระอบทองอย่างเดียว ไม่ใช่สามกษัตริย์ แล้วก็อยู่ในพานโตก แล้วก็ประดิษฐานไว้ ต่อมาทางเกตุมดีนี้ก็ จะรองรับทุกกรณี จะมีเงื่อนไขสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม คุณบุญล้อมคุณาบุตร ก็ ไปรับการต่อรองมาแล้วก็ ทำ พระอบ ทองนาค เงิน เป็นเครื่องรองรับสักการบูชา เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นคำสั่งของท่านพ่อ ว่าจะต้องรองรับรักษานมัสการและก็ทำให้เหมาะสมอย่างที่สุด เพราะว่า เป็นพระธาตุที่เสด็จมาโปรด ท่านโดยเฉพาะ มีความรักใคร่เลื่อมใสมาก ว่าจะต้องรองรับรักษานมัสการและก็ทำให้เหมาะสมอย่างที่สุด เพราะว่า เป็นพระธาตุที่เสด็จมาโปรด ท่านโดยเฉพาะ มีความรักใคร่เลื่อมใสมาก อยู่ในที่ใดที่นั้นต้องมี ที่ที่เหมาะสม แล้วก็ต้องให้ประชาชนสาธุชนทั้งหลายนมัสการทุกปี นี่เป็นพุทธประสงค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเวลามีพระธาตุหรือเวลาใครมีพระธาตุก็ตาม พระธาตุนั้นจะต้องเป็นของสาธารณชนทั่วไป ไม่ใช่ของเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะพระพุทธองค์นั้นอธิษฐาน ให้อัฐิธาตุของพระองค์นั้นเป็นพระบรมธาตุสืบพระศาสนา แทนพระ วรกายของพระองค์สืบมา จะเสด็จไปในที่ทั่วๆไป ที่บุคคลก็ตาม สมาคมก็ตามวัดวาอารามก็ตาม ถึงจัดที่ไว้เหมาะสมสักการะบูชาและ ให้เป็นไปในประชาชนส่วนมาก ได้เคารพนมัสการ ก็จะไปโปรดในที่นั้นเพราะฉะนั้นเวลาเรามีพระธาตุ ถ้าเราขาดการบูชาหรือว่าจัดสถานที่ไม่เหมาะเป็นต้นว่า สกปรกเลอะเทอะ ไม่เอาใจใส่ อะไรเหล่านั้นท่านก็เสด็จไปโปรดบุคคลผู้อื่นต่อไป หากว่าเรามีอยู่และทำให้เหมาะสม ท่านก็เสด็จมาได้ วิธีอัญเชิญพระธาตุนั้น เมื่อเราจัดที่สักการบูชา ไว้เรียบร้อยเหมาะสมเป็นเราอยู่ในบ้านในเรือนก็มา เสด็จมาได้ แต่จะต้องเป็นที่ที่มีเอกเทศ สำหรับเป็นที่บูชา แล้วเราก็มัน สวดเจริญพระพุทธคุณ แล้วก็บทสิริสิติ หมายถึงมหาบริลักษณะของพระองค์ แล้วเราก็บูชาด้วยน้ำมันหอมดอกไม้หอมอยู่เป็นเนืองนิด และใช้พาน ทอง จะเป็นทองกระหล่ายหรือทอง แท้ก็ได้ ปูด้วยผ้าขาวเนื้ออ่อน ไว้บนพานนั้น มีดอกไม้หอมกลิ่นสะอาด ไว้รองรับ เราก็สวดมนต์เรื่อยไป นานๆเราก็ เอามาทำความสะอาดสักครั้งหนึ่ง อย่างนี้เป็นการรองรับเสด็จ องค์พระบรมธาตุหรือพระสาวกธาตุ บางคราวก็ได้มาพร้อมกัน บางคราวก็เสด็จมา เฉพาะพระองค์ และในพระธาตุส่วนนี้ ที่เราได้ สรงน้ำหรือจัดพิธีให้มีทุกปี แล้วก็จะอัญเชิญเสด็จเข้าสู่ที่ เก็บรักษานี้ก็ เหมือนกัน จะต้องเอาไว้ในที่ที่เหมาะที่ควร แล้วก็มีปาฏิหาริย์ได้ พระธาตุ ทั้งพระสาวก80องค์ก็ดี พระบรมธาตุก็ดี นานๆนี่เราจะได้เห็นแท้ๆสักครั้งหนึ่ง เคยเห็นมากๆมีคนเอามาถวายก็เยอะ แล้วก็คนเอามาให้ดูก็มาก แต่ส่วนมากแล้วไม่ใช่ แต่เมื่อเจ้าของหรือบุคคลผู้นั้น อ้างว่าได้มาจากโน่นจากนี่จากนี่จากนั่นก็เลยตามเลยไป เพราะว่า มีใจ เคารพเลื่อมใสอย่างลงถึงองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ใช้ได้